ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่ร้านราเมงสุดโปรด ร้านชื่อบายันอะไรสักอย่างจำไม่ได้นี่ เห็นไหม เป็นราเมง
ชื่อร้านอะไรวะ
บาชินไดยัน
จำชื่อไม่ได้ มันชื่อยาวๆ เป็นราเมง
บาร์
แป๊บ
อะไรได้
บา อ๋อ บาคูดันย่า
เดี๋ยวดิหิว
เออ โอเค นี่ มองไม่เห็นเลย
ขอ original ก่อน
ปรุงได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย ไม่ปรุงนะ แต่เขาไม่ปรุง
ไม่ไอ้ดะไอ้โบ๊ทจะใส่โชยุ
ไวเย็น นี่เดี๋ยวมาชิมกัน
น้ำ
อือหือ
อืมอืม
กูยืมชิมเส้นก่อนเลย
กินเลย
หอมมาก เบคโซดาสั่งราเมงต้นหอมนะ
มันมีที่ไหนล่ะโบ๊ท
ราเมงต้นหอม
อืม กินแล้วกันอะไรหมูดุอยู่นั่นน่ะ อะไรจะเอาอะไร
ไม่
นี่
เขาชอบใส่
ก็ขอดิมันไม่มี
แล้วขอโทษอยู่นะครับ
ที่เซ็นทรัล อันนี้คือชั้นอะไรอ่ะ หมูก็จะอร่อยมากอ้าวกินด้วยกันดิ
เออ
นี่หมู
อะไรวะ
ชั้นหนึ่ง
ของ After You อ่ะ
หนูจะไปกิน
ติดกับ After You อะ
ดูรายละเอียดต่อ ตรงข้าม After You เลย อร่อยอ่ะ ชอบ
มันไม่เค็มแล้วหรอวะ
ก็เดี๋ยวเรากินเฉพาะคำของเรา
มีไข่ไม่น้ำมีไข่อะมาตูม
อืม
เฮ้ย ขอช้อนมีอันหนึ่งดิ
เดี๋ยวขอ
ขอดิ น้ำเส้นน่ะ ขอช้อนอันหนึ่งค่ะ น้ำซุปมันอร่อยหอม
เอาป่ะ
เลิศ
ช้อน
ก็มีหลายอย่างนะชอบสั่งอันนี้ราเมงต้นหอม
อันนี้คือโบ๊ทแบ่งให้นี่อ่ะ
เป็นไง วันนี้เคยถ่ายร้านนี้ไปแล้ว
อืมด้วยแบ่งด้วยน่ารักว่ะ
แต่ว่า มาถ่ายดูเพิ่ม เดี๋ยววันนี้ไปละ
เต็งกินทั้งเตรียมเต็ง
ไปกินต่อก่อน
เอาเดี๋ยวเขาจะใส่โชยุไง
กินเลย
บ๊ายบาย
ก็
ไม่ใส่โชยุ
ใส่ไปก็ได้ใส่ไปก็ได้
เอาถ้วยเดียว
แบ่งมา